อยากพูดภาษาอังกฤษได้ แต่นึกศัพท์ตอนจะพูดไม่ออก ท่องยังไงก็ไม่เข้าหัว ขอ how to หน่อย นี่เลย แค่ทำตามสเต็ปของหนังสือ ห้าร้อย Vocab Speak Up เริ่มด้วยสเต็ปหนึ่ง Log in สแกน คิว อาร์ Code เข้าสู่เว็บไซต์ โดยนำรหัสจากหน้า How to use ไปใส่ได้เลย สเต็ปสอง วางแผนการเรียนผ่าน Movie Planner มีแบบ Fast Track อ่านตามแผนได้เลย หรืออยากกำหนดวันเรียนเองก็ทำได้ สเต็ปสาม เรียนคำศัพท์ผ่าน Vocab List ที่มีบอกให้ครบทั้งคำภาษาอังกฤษ คำอ่าน คำแปลภาษาไทย ภาพประกอบ พร้อมตัวอย่างประโยคให้จำได้ง่ายขึ้น และยังมีไฟล์เสียงจากเจ้าของภาษา ฟังได้สะดวกสุดๆ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code เช็คการจำศัพท์ผ่าน Magic Filter แผ่นปิดคำแปลระหว่างทวนศัพท์ ใช้ง่าย ใช้ได้จริง เก๋มาก ท้ายบทมี Sound Check สอนการออกเสียงแบบเจ้าของภาษา มีคลิปประกอบให้ด้วยนะ แค่สแกนก็ดูได้ ง่ายเวอร์ ต่อด้วยสเต็ปสี่ ทบทวนและลองฝึกใช้ผ่านแบบฝึกหัด Vocab Challenge Challenge Time เพื่อให้จำศัพท์ได้แม่นยำยิ่งขึ้น และ Vocab Snap Talk แบบฝึกหัดฝึกฟังและพูดโต้ตอบได้ทุกสถานการณ์ He is gaggling ปิดจบด้วยสเต็ปห้า รับโบนัสท้ายเล่ม สุดว้าวกับไฟล์ พี ดี เอฟ รวมศัพท์ ห้าร้อย คำ และโปสเตอร์ศัพท์ภาพสวยอลังการ อยู่ที่ไหนก็ท่องศัพท์ได้ สบายสุดๆ แม่นศัพท์จำไว ใช้พูดได้ชัวร์ด้วย ห้าร้อย Vocab Speak Up